JoinMart เป็นกลยุทธ์สำคัญทางการตลาดของบริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด ที่เล็งเห็นถึงไลฟ์สไตล์ของคนไทยในปัจจุบัน ที่มีแต่ความรีบเร่งแข่งขันกับเวลา ร้านสะดวกซื้อ JoinMart จึงถือกำเนิดขึ้นบนหลักการง่ายๆ คือ สะดวกและสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะต้องการซื้ออะไร เมื่อไหร่ หรือที่ไหน JoinMart ทั่วประเทศ คือคำตอบที่คุณต้องการ ด้วยสินค้าที่มีจำหน่ายในร้านกว่า 4,000 รายการ ไม่ว่าจะเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่เป็นตัวเบิกทางให้คนทั่วไปได้รู้จักเจริญโอสถ รวมทั้งผลิตภัณฑ์คุณภาพต่างๆ ของบริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัดเอง ในหลายกลุ่มสินค้า คือ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางคุณภาพเพื่อความงาม กลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภคบริโภค กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า และกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร รวมทั้งสินค้าจากบริษัทพันธมิตรอีกหลายร้อยรายการ นอกจากนี้ บริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัด ยังเพิ่มช่องทางการชำระเงินให้สะดวกมากยิ่งขึ้น ด้วยการร่วมกับธนาคารพาณิชย์ชั้นนำของเมืองไทย ในการออกบัตรเดบิตวีซ่าอิเล็กตรอน ในรูปแบบของบัตรสมาชิกที่นอกจากจะสามารถใช้ชำระค่าสินค้าได้ที่ร้าน JoinMart เองแล้ว ผู้ถือบัตรยังสามารถใช้บัตรนี้ในการใช้จ่ายได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วโลกอีกด้วย